เช้านี้ยายทองเก็บผักจ้า แม่ค้าที่เคยสั่งเด้อจ้า ผักยังมีหลายอยู่นะจ้า ผักยังมีหลายอยู่ ถ้าแม่ค้าสิเอากะทักมาตอนนี้ ซ้ำยายทองบ่ทันได้ขึ้นเมือจากอันป่าผักนะจ้า ตอนนี้ยายทองยังอยู่ในป่าผัก ยังบ่ทันได้ขึ้นเมือบ้านจ้า กำลังเก็บผัก กำลังลงมือเก็บผักเด้อจ้า สิได้หลายอยู่เพื่อนๆ ได้เป็น 100 กว่ากำนี่แหละเนาะจ้า เช้านี้ก็สิได้เป็น 100 กว่ากำอยู่ ถ้าแม่ค้าจะเอา แม่ค้าที่เคยทักมาหายายทองประจำเด้อจ้า ทักมาเลยตอนนี้ เพราะว่ายายทองกำลังลงมาสวนลงมือเก็บผักจ้า จ้า ผักก็งามอยู่เพื่อนๆ ผักก็งามอยู่ ดูจ้า มันแทบสิป่งบ่ทันพ่อค้าแม่ค้าพุ้นละจ้า ผักของยายทองดูจ้า ผัก ยอดผักงามงามจ้า พุ้นน่ะ ซบลบอยู่ ผักหุ่นไฮ ผักอร่อยจ้า อ่อมใส่ปูใส่ปลา อ่อมใส่กบใส่เขียด เพื่อนๆ เอ้ย จะแม่นมันแซ่บ เช้านี้ยายทองก็อ่อมจ้า อ่อมกบ มึงดูจ้า ยอดผัก ลวกกินกับป่นกับแจ่ว กับแจ่วบองเพื่อนๆ แซ่บแซ่บ คันได้กินลวกผักอันหุ่นไฮหวานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือผักหุ่นไฮหวาน สรรพคุณเป็นยาช่วยย่อยจ้า เป็นยาซ่อยย่อยเด้อจ้า ผักชนิดนี้มึง ยายทองอันกำลังปล่อยน้ำคอกหมูมาทางนี้เนาะจ้า ปล่อยมาทางนี้ เพื่อว่าให้เขาแตกยอดดี เพื่อว่าให้เขาเขียวงามจังซี้แหมจ้า ผักชนิดนี้ปลอดสารเคมีเพื่อนๆ บ่มีการใส่ปุ๋ยใดๆ ทั้งสิ้นเด้อจ้า ใส่แต่ปุ๋ยคอก ใส่แต่ปุ๋ยขี้หมูเฮานี่แหมจ้า ใส่แต่ขี้หมู นี่ ไม่มีการใส่ปุ๋ยเคมี ไม่มีการฉีดยาใดๆ ทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเป็นผักตามฤดูกาล เขาเป็นผักหน้าฝน บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ เพราะว่าผักชนิดนี้บ่มักปุ๋ยเพื่อนๆ เขาเป็นผักแบบธรรมชาติจังซี้แหมจ้ะ เขาเกิดแบบธรรมชาติ เขาบ่ได้มักปุ๋ยจ้ะ เขามักอันฝุ่นคอก ปุ๋ยคอกเฮาจังซี้แหมจ้ะ เขามักขี้หมูที่สุดจ้ะ นี่ปลูกไว้นำใกล้ห้องขี้หมูก็หังงามจ้ะ ผักแบบนี้ นี่ ตอนนี้ยายทองอยู่ในป่าผักจ้า ทักมาได้เลยเด้อจ้า ยายทองกำลังเตรียมพร้อมแล้ว รถก็มาจอดไว้หนทางแล้วเพื่อน จอดตัดผัก แต่ว่ามื้อนี้ก็มีออเดอร์แล้วจ้า มีออเดอร์แล้ว แต่ว่ารับได้อีกเจ้าหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ยายทองรับเอาอีกเจ้าหนึ่งจ้า รับเอาอีกเจ้าเดียวเนาะจ้าเนาะ งามบ่จ้า ทั้งแซ่บทั้งงามจ้า ผักแบบนี้ทั้งแซ่บทั้งงามทั้งมีประโยชน์ ผักใบเขียวมีประโยชน์เบิดเนาะจ้าเนาะ ผักใบเขียวมีประโยชน์ กินแล้วดีต่อสุขภาพ ผักอันนี้ก็ปลอดสารเคมีเด้อจ้า เคมีใดๆ ผักอันนี้ไม่ต้องการจ้า ต้องการแต่ขี้หมูอย่างเดียวจ้า ผักชนิดนี้ต้องการขี้หมูอย่างเดียวพุ้นนะจ้า ยอดลบซบอยู่เพื่อนๆ ยอดอย่างหลายเลยจ้า